ค่ะวันนี้เราต้องรวย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ที่น่ารักทุกคน มากเจนุกก็กลัวทุกคนรอเนาะสายด่วนสามตัวเพราะว่าเฉียดมาสองสายขอให้สายด่วนวันนี้เป็นวันของเราวันนี้ขอให้เป็นวันของสายด่วน ขอให้สามตัวแตกสักที เออทุกคนจ๋าเน่ หูประมาณสามร้อยใบอะ วันนี้รวยค่ะแม่วันนี้ต้องรวยค่ะ หูเยอะอ่ะเยอะจัง โอ้ my god สวัสดี หกพันห้าร้อย คนค่ะ เจนุกบารมีมหาเฮงนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ อ่ะใบแรก ทุกคนเจนุกยอมรับนะว่าเอ้ยฉันให้เลขเยอะ ทุกคนชอบเลขไหนตามเลขนั้นนะคะ มันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรถ้าเจนุกรู้นะเจนุกจะให้เลขตัวเดียวนะคะ เออหลายคนอาจจะบอกเอ้ยเจนุกมีหลายใบแต่ว่าบางคนน่ะเขาแบบบางคนเขาเลือกเฉพาะตามสายด่วนบางคนเลือกเฉพาะตามเลขความฝันบางคนตามใบเขียวแล้วแต่ เพราะแต่ละคนเนี่ยดวงจะถูกไม่เหมือนกันนะคะเออ นะคะอ่ะ อันนี้คือใบแรกนะคะใบแรกก็จะเป็น อ่ะมันย้อนแสงเนาะ โอเค เราต้องบังอ่ะ หนึ่งสองสามอันนี้ใบเขียวนะคะเจนุฟันหนึ่ง จะมีแต่หนึ่งเยอะมากลอตเตอรี่เจนุก็จะมีแต่หนึ่งดูดิ ลอตเตอรี่จะมีแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเห็นไหม มีหนึ่งห้าหนึ่งแปดเนี่ยเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ดูดิ เยอะหนึ่งเยอะสองหนึ่งเห็นไหม จะมีแบบเยอะมาก สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเห็นไหมจะมีทุกหนึ่งเลยก็ ลุ้นเอาวันนี้หนึ่งจะมาหรือไม่มานะคะเจนุกก็ อยู่ที่ดวงทุกอย่างอยู่ที่ดวงเนาะหกหนึ่ง แล้วก็อ่ะ แล้วก็เลข เลขฝันชอบไหมเลขฝันจะชอบก็ตามนะ เนี่ยก็จะมีเยอะ หกหนึ่งเนี่ยเห็นไหมหกหนึ่งสี่หนึ่งหกศูนย์ มีหมดค่ะมีหมดมีแต่หนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะ แม่ซื้อไก่เนี่ยหน่อย
ซื้อนี่นะ
ไก่เนื้อทองอ่ะ
อะไร
ไก่เนื้อทอง
ยังไง
ไก่เนื้อทองเนี่ยแล้วเนี่ย
ซื้อแบบไหนอะ
แบบไหนก็ได้สองสามไม้พอชิมชิม อ่าโอเคมา อันนี้นะเลขฝันนะเผื่อใครชอบนะจ๊ะห้าสี่สามสองหกศูนย์หกหนึ่งนะ ทุกคนจ๋าชอบใบไหนตามใบนั้นนะเออเจนุกรู้ว่าเฮ้ยเจนุกให้เลขเยอะหลายใบนะคะใครชอบแต่ที่สำคัญนะคะอย่าอย่าตามเน้นเน้นเจเน้นสามตัวนะ สามตัวนะคะเออสามตัว สามตัวนะคะ สามตัวเน้นเป็นหลักนะคะ อ่าอันนี้สายด่วนค่ะ ห้า อาสายด่วนเน็ตที่นานๆเลยหนึ่ง สอง สายด่วนอุ้ยสายด่วนก็จะมีแต่หนึ่งเนาะทุกคนลุ้นเอานะเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะอันนี้เป็นเลขที่เจนุกชอบ อ่าแปดหนึ่งห้าขอพูดเลยว่าแปดหนึ่งห้ามาได้ยังไงอ่าให้ทุกคนแคปก่อน แปดหนึ่งห้าเจนุกจับปิงปองที่วัดบางฟึวัดบางกุ้งได้ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้าเจนุกจับจับเอ่อ จับอะไรนะจับเลขไอ้นี่ได้ แปดหนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์หกเดี๋ยวจะให้ดูว่ามาได้ยังไง แปดหนึ่งห้าเนี่ยเจนุกเนี่ย จับเลขปิงปองวัดบางกุ้งได้หนึ่งศูนย์หกเจนุกขอเลขจุดธูปขอสายด่วนนะคะหนึ่งตัว นี่ จุดธูปเมื่อวานเมื่อวานค่ะ ขอ จุดเมื่อวานค่ะ ศูนย์หนึ่งหกเห็นปะ ขอนะคะ แล้วก็เจนุกเลยมาขอสายด่วนและนี่ แต่วางเจนุกไปวัดบางกุ้งวัดบางกุ้งค่ะวัดบางกุ้งเห็นปะ อันนี้เป็นเลขแปด แปดห้าหนึ่งเห็นปะ แปดห้าหนึ่งเพราะเจนุกเน้นสามตัว แปดห้าหนึ่ง นะคะก็เนี่ยมาอยู่ในนี้ เออแปดห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้า เออนะคะ และเนี่ยคือเจนุกจุดธูปเมื่อวานเจนุกขอขอ ขอวัดจุฬาบอกว่า พอเจนุกเอาธูปมาจากวัดจุฬาค่ะได้หกศูนย์หนึ่ง นะคะก็เลยมาใส่สายด่วนขอทูใส่ขอสายด่วนเขา อ่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ อ่ะทุกคนแคปท่านเนาะ ก็แต่ละเลขก็มี story ค่ะและส่วนเลขที่เหลือก็เป็นเลขแบบเราชอบเลขระวังอยู่แล้ว โอเคนะคะแม่แม่ ทันปะ ขอให้รวยๆนะทุกคน